ตัวจริงเนี่ยไม่ได้เจอง่ายๆนะแคปหน้าจอไว้นะครับว่าถ้าเป็นตัวจริงอ่ะ คุณดูนะ กระไหล่และหน้าเหรียญจะเหมือนหลวงพ่อวัดไร่ขิง ถ้าคุณจะใช้เครื่องรางให้สบายใจคุณต้องให้เจอตะกั่วแบบนี้ นี่ถ้าดำๆยังยุคหลัง ถ้าตะกั่วเนี่ย นี่ ผมมาเป็นคนชอบ พระที่ผมรู้ผมอาจจะรู้ข้อมูล ที่สำคัญ ผมจึงเก็บแล้วหวงแหน ในบรรดาพระกรุทั้งหมดนะครับ ที่ไปบูชา เพื่อนๆเชื่อผมไหม กุวัดราชบูรณะ เป็นกุที่เซียนพระบอกว่าไม่แพง ซึ่งมันตลกมาก แต่ก็มีบางพิมพ์ที่แพงหูฉี่ นะฮะอย่างใบขนุน นะครับ
กุที่มีทองคำมากที่สุดในประเทศไทย
เอาอย่างนี้ กุวัดราชบูรณะ นะครับเป็นกรุ ที่เจ้าสามพระยา สร้างให้กับเจ้านครอินทร์ผู้เป็นพ่อ นะฮะซึ่งในปีนั้นมีความสำคัญคือนะฮะเจ้านครอินทร์เนี่ยสวรรคต พี่น้องสองคนแย่งแย่งมรดกกันคือเจ้าอ้ายกับเจ้าอี้ชนช้างกันตายทั้งคู่ เจ้าสามพระยาสูญเสียทั้งพี่ทั้งพ่อ และ กรุราชบูรณะเนี่ยเป็นกรุที่พบอะไรพบทองคำเป็นร้อยกิโล นะพระเครื่องกุนี้มีความสวยงาม นะพบพระขันชัยศรีพบเครื่องทรงของเจ้านครอินทร์ มีกุไหนในประเทศไทยที่มีทรัพย์สมบัติมากเท่ากุวัดราชบูรณะตอบผมหน่อย นะครับผมถามคุณหน่อยว่ามีกรุไหนในประเทศนี้ที่เปิดออกมาแล้วมีทรัพย์สมบัติมากเท่ากุราชบูรณะ แล้วด้วยความที่กุวัดราชบูรณะเนี่ยสร้างพระให้กับพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอยุธยาคือเจ้านครอินทร์ นี่แหละครับพระจึงมีความสวยงามและมีคุณวิเศษ ดังนั้นผมจะบอกว่าบูชากุราชบูรณะเนี่ย ทำไมใบขนุนจึงแพง ทำไมพระใหญ่ๆบูชาคนที่มาซื้อแพงๆเพราะอะไรวะเพราะเขาเอาไปใช้แล้วต้องดี เขาจึงตามมาหาอีก
อ่อนช้อยตรงยุคครับ พระกุลงทองกระแทบหาไม่มี
ใครที่อยากร่ำรวยนะใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจในชีวิตนะใหญ่ๆโตๆลองดู ลองบูชาดู ไปหากันถ้าถ้าตอนนี้คุณถามว่าพระอะไรในใจกุไหนนะที่ผมชื่นชอบ ผมรู้เรื่องราวกุราชบุรณะผมชื่นชอบพระกุราชบุรณะ สองนาที
สองนาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดิน
นี่ และอันนี้คือลงทองแล้วทองที่ลงเนี่ยถ้าคุณจะเข้าใจทองโบราณนะ เขาไม่ใช่เป็นแผ่นนะถ้าเป็นแผ่นไม่ใช่ทองโบราณทองโบราณคือเอาทองมาป่นเป็นผงแล้วทาลงไป กับรัก
มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่น บาทมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
สมบูรณ์ บูชาครับ นี่นะกุวราชบุรณะสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อม ไม่ค่อยเจอด้วย
มาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้ว มาที่ สองหมื่นสองพัน บาทราคาสุดท้าย
ผมบอกเลยพระแบบนี้ เช่าไปเนี่ยของอยู่กับคุณเนี่ยเงินไม่ได้หายไปไหนแต่เช่าไปแล้วทำให้คุณเฮงให้คุณดีให้คุณทำอะไรก็ร่ำรวยเนี่ย นะได้สิบล้านร้อยล้านเนี่ย ไม่มีคนร่ำคนรวยในประเทศคนไหนนะที่ผมรู้จักไม่เล่นของเล่นของหมดอะ แต่ของอะไรที่บูชาแล้วได้เหนือคนอื่นได้จริงอะ นั่นคือ ประเมินค่าไม่ได้โอ้เพื่อน แล้วเป็นองค์ที่สวยสมบูรณ์ที่สุดใครที่ลองไปบูชาดูองค์เนี้ยนะคุณปิดไปราคาไหนถ้าคุณกลัวว่าเงินคุณจะหายถ้าเล่นพระต้องคิดว่าหวังเงินคนรวยไม่ได้หวังขายพระคนรวยหวังได้ของดีไปอวดไปโชว์ไปประดับบารมีและไปใช้พุทธคุณ แต่ถ้าใครห่วงว่าคิดว่าเงินมันเป็นใหญ่อะนะปิดไปราคาไหนเอามาคืนผมราคานั้น
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ คุณอาทวีมาแน่อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับแบบนี้คือวัตถุโบราณ
อันนี้คือของวิเศษ แล้ววิเศษกว่าพระกุไหนๆ
มาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย ลงทองนิยมสุดครับในสาย
เขาเรียกว่าให้มีเงินให้มีทอง
อื
อยู่ในนี้
ม อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับมา สองหมื่นห้าพันสองร้อย ที่พี่ปิราชครับ มาที่พี่ปิราชนะครับ สองหมื่นห้าพันสองร้อย
เอาไปให้เอง
มา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ที่พี่ปิราชครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ที่พี่ปิราชครับ
นี่ครับพระกุวัดราชบุรณะเอาลองไปบูชาดูอย่างที่ผมบอกไงนะครับว่าถ้าบูชาไปแล้วถ้าใครคิดว่าเงินสำคัญเงินเป็นใหญ่กลัวเงินจะสูญหายปิดราคาแล้วมาคืนราคาเดิม
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่ปิราชนะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท พระกุพระเก้าทำเก๊ยังไงก็ไม่เหมือน
ไม่มีทางทำได้
พี่เขาถามหาพ่ออินเนื้อเงินครับ
ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมทำไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ ครบรถสุดๆ
กดหาข้อมูลภาพพระพุทธสำคัญในสมัยอยุธยาทั้งเมืองภาพเก่าจะชัดเจ
ถูกต้อง
น กล้องนี้เท่าไหร่ครับพี่
ผม ชอบคอมเมนต์นี้จัง กล่องนี้เอาสองหมื่นแปด มากันรัวๆนะครับ ในรายการนี้ มีปลาตะเพียนหลวงพ่อน้อย นะครับมีพระปิดตา นี่ ปลัดหงิมวัดพระเนียงแตก พระปิดตาปลัดหงิมอะหล่อได้สมบูรณ์อะมีไม่เกินสิบองค์นะ ที่เหลือหล่อไม่เต็มไม่สมส่วนเป็นทองแดงอาบเมกะพัดหมด
อืม
อ่า นะอันนี้เหรียญรอหกแต่สำคัญคืออันนี้ นี่ครับ อันนี้ มีเชือก เพื่อเจาะให้แขวนได้ นี่มีเชือกเพื่อจับเพื่อเจาะให้แขวนได้ เก่าไหมเพื่อนๆ เก่าสุดๆไหมผมว่าพอเดิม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 ยุคต้น ผมจะบอกคุณให้ อันนี้ไม่ใช่พอเดิมนะครับ อันนี้ปู่ศุข
ลมปิดตา
ขอโอเคผมสามตัวอันนี้ปู่ศุขอันนี้ไม่ใช่พอเดิมนะครับ
ของดีหายากครับสุดๆครับวันนี้มากันยกคาร์เลย พอเดิมบิ๊กเก่งศักดิ์ชัยโนครับสุดๆตัวแงเก้าร้อยกว่าปีแล้วครับคลั่งมากพี่สอนจรยุทธ์ พี่ทวีต้องชุดแสนครับมัดหนัก
นี่ โอ้โห สองหมื่นแปด อ้าว อ่ะ อยากชมตะกรุด นะฮะก็พาไปชมตะกรุดก่อน เดี๋ยวผมมีอีกชุดหนึ่งให้เหมา เดี๋ยวผมมีอีกชุดหนึ่งให้เหมา เพื่อนๆรู้ในใจแล้วว่าที่ไหน
ปูสุกปูสุก
เพื่อนๆรู้ในใจแน่นอนแล้วว่าที่ไหน ถ้าชัดเจนต้องแบบนี้
ชัดเจนครับ
เนื้อตะกั่วที่อายุเป็นร้อยปี นี่ครับไฮไลท์ค่ำคืนนี้อะไรนะ ในกล่องเนี้ย ที่ผมจะให้เพื่อนๆเนี่ย โอ้โห ทุนของผมมาหนึ่งแสนบาท
อืม
อยากผมมีตัวเลขในดวงใจ ให้กำไรผมมา นี่ก็บอกว่าถ้าพี่ทวีต้องชุดแสนใช่ไหม
ใช่
ผมจัดชุดนี้ให้เลยคือทุนผมหนึ่งแสนให้กำไรผมมา เวลาที่ผมปิดหรือผมแบ่งชุดเหมาให้ใครเนี่ยถ้าเป็นชุดหลักๆเนี่ย ตื่นเต้นทุกชุดไหม อ้าวไข่ปลาขึ้นแล้ว อ่ะงั้นตัวเลขในดวงใจผมของฐานนี้
เท่าไหร่ครับพี่
ผมเอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คือจริงๆอ่ะชุดนี้เป็นชุดที่ มีบางอย่างที่ผม อยากเก็บไว้ส่วนตัว รู้ไหมอะไรผมอยากเก็บส่วนตัว
อะไรพี่
เหรียญพระอุตมะรุ่นแรก
โอ้โห
เหรียญหลวงพ่ออุตมะรุ่นแรก เก๋เต็มบ้านเต็มเมือง
ใช่
แท้ไม่มีใครขายด้วย อ่ะนะครับ เหรียญที่สอง อันนี้เป็นสมบัติของผมนะ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ชุดพระแชมป์ อ่า ถามว่าชุดพระแชมป์คืออะไร เหรียญนี้คือเหรียญพ่อพิษวัดขมัง เห็นพ่อพิษคุณดูนะพ่อพิษวัดขมังนะ ถ้าเป็นรุ่นแรกที่คันพ่อพิษน่าจะเหมือนหลวงพ่อวัดไร่ขิงไหม หายากเหรียญพ่ออุตมะพี่เก่ง นะครับนี่ พ่อพิษวัดขมังถ้าเป็นรุ่นแรกศิลปะหน้าพระจะเหมือนเหรียญพ่อวัดไร่ขิง
เห็นพระอุตมะครับปิดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
นี่นะฮะ เอาว่าเหรียญเนี้ย นี่รวมทองนะ ทองก็เป็นหมื่นเหรียญแบบเนี้ยคุณเชื่อไหมสามหมื่นก็ไม่แพง เพราะเหรียญเพราะพิษตัวจริงเนี่ยไม่ได้เจอง่ายๆนะแคปหน้าจอไว้นะครับว่าถ้าเป็นตัวจริงอ่ะ คุณดูนะ กระไหล่และหน้าเหรียญจะเหมือนหลวงพ่อวัดไร่ขิง ศิลปะช่างแกะเดียวกัน โหพ่ออุตมะไม่ต้องพูดถึงครับรุ่นแรก นี่ เหรียญรุ่นแรกพ่ออุตมะ ไม่มีใครขายกันเลยนะ
จริงพี่
ให้สามหมื่นยังไม่ขายเลย
อืม โห
นี่ นี่เอาให้นี่ก็นี่ นี่ก็จี๊ด พอนี่คืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรพี่
อันนี้คือนะฮะ
โอ้ทอง
หลวงพ่อบ้านแหลม
อืม
เหรียญหลวงพ่อบ้านแหลม เก้าสี่
อืม
เหรียญเป็นแสน
พี่เขาขอตะกรุดตะกรุดตะกรุดมามาครับพี่คณาทิพย์อ่าสักครู่ครับพี่
นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมปีเก้าสี่
อยากได้ตะกรุดอ่าได้ครับพี่สักครู่นะ
คุณรู้ไหมว่าเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมเหรียญเนี้ยสวยๆเนี่ยแปดหมื่นถึงแสน เงินทะลุแสนก็ปีหนึ่งสี่ยังเหรียญละสองหมื่นอ่ะ นี่คือบ้านนักเก็บเก่าแล้วดูทองที่เลี่ยมดิ
พ่ออ่าพระพุทธพ่อพิษวัดขมังรุ่นแรก
รุ่นแรกใช่ครับ
พิมพ์ ยมปีสองสี่แปดศูนย์ ผมนี้
นี่ องค์พระปฐมเจดีย์รุ่นแรกเจ็ดสอง
อืม
เจ็ดสองคือยันนี้นะยันลังเนี่ยอาระหังพุทโธเนี่ย นี่อันนี้ยังมีเดือยอยู่เลย สวยๆผมตีให้ว่าองค์เนี้ยพร้อมทองนะต้องมีสามหมื่น
ใช่
นี่องค์นี้ต้องมีสี่หมื่นเจ็ดหมื่นเข้าไปแล้ว นะฮะ องค์นี้ต้องมีสามผมตีให้สามหมื่นเอา นี่พ่อจะมารุ่นแรกอีกโอ้แล้วเก็บพระสวยอะได้เปรียบ แถมได้เก็บพระสวยที่ราคาไม่ล้นด้วย
อยากได้ตะกรุดพี่คณาทิพย์ตะกรุดลงมาครับอาจารย์
โอ้โห ครบเต็มทุกรถไหมครับค่ำคืนวันนี้ ถึงไฮไลท์แล้วเหรอแบงค์
ใช่พี่ตะกรุด
ถ้าหนูเรียกตะกรุดดอกนี้นี่คือหนู หนูต้องหนูจะไปอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะ
เรื่องเครื่องรางยอมพี่ครูจุ้ยครับ
นี่ครับ อ้าว ของแท้ ดูกันยังไง นี่เชือก เชือกหลุดร่อนเป็นไม้แล้ว ตะกั่ว ตะกั่วกลืนกันเป็นเนื้อเดียวต้องใช้เวลากี่ร้อยปีอะ เป็นร้อยปีนะครับ เนี่ยตะกั่วเขาจึงรวมกันเป็นเนื้อเดียวไปแล้วเนี่ย
รอกันทุกคนพี่วิบูลย์สินธุนา
ไม่ได้ถูกเลยตะกรุดปู่สุขผมถามว่า เวลาคุณดูประภามณฑลปู่สุขคุณดูเนื้อนี้ไหม
เดี๋ยวนี้
ตะกรุดถ้าเนื้อตะกั่วแบบนี้เป็นเป็นเป็นลายอะไรก็อภิมหาแพงเป็นลายปู่สุขก็แท้เลยเป็นลาย ปู่ยิ้มก็แท้เลยตะกรุดแบบนี้เป็นลายพ่อปานก็แท้เลย
อ่า
แบบนี้ นี่พี่นะตะส่วนที่เราสมแล้วที่มีสัมภาระดีๆนะถ้าคุณจะใช้เครื่องรางให้สบายใจคุณต้องให้เจอตะกั่วแบบนี้ นี่ถ้าดำๆยังยุคหลัง ถ้าตะกั่วเนี่ย เนี่ยสีซีดๆออกไขแบบแบบพระกุเหมือนพระรัตนะเห็นไหม
อืม
เก๋คืนเพิ่มอีกสามหมื่นดอกนี้ ตะกรุดปู่สุขปากคอมะขามเท่า นะเอาอะไรการันตีว่าปู่สุข ผมจะบอกให้นะตะกรุดพ่อคงตะกั่วไม่ใช่เนื้อนี้ เนื้อนี้มีอะไรมั่ง ปู่บุญตะกรุดไม่ได้ตะกั่วไม่ได้เนื้อนี้ ถ้าเป็นเนื้อนี้มีได้พ่อปาน หลักล้าน ปู่สุขเขาว่าขายเป็นล้าน พ่อโพของหมาเน่านี่ตะกรุด เห็นไหมพ่อเงินบางคานนี่จึงจะเป็นตะกั่วแบบนี้ นะครับเนี่ยตะกรุดเนื้อตะกั่วแบบเนี้ย นี่ ถ้าคุณเจอเนื้อแบบนี้นะ ออกบัตรไม่ได้ให้เอามาขายผม ออกได้ครับ นี่อันนี้ออกได้แน่นอน นะตะกรุดดอกนี้นะออกได้ทุกที่ ผมคิดว่าไม่มี ไม่มีเซียนพระคนไหนดูตะกรุดดอกนี้เก๊ได้เพราะมันเป็นตะกรุดที่แท้ดูง่ายที่สุดออกได้ทุกที่อ่ะผมมั่นใจ เพราะมันไม่ได้ดูยากเลย กับตะกั่วเนื้อแบบเนี้ยคนเล่นเครื่องรางบอกว่าเครื่องรางถ้าจะเอาตังค์ผมได้นะ ต้องเก่าจริงเนี่ยถ้าคุณไปเจอแต่ตะกรุดตะกั่วเนื้อเนี้ยนะถ้าเป็นลายพ่อปานคลองด่านก็พ่อปานแท้เลยเป็นพ่อเงินบางคารก็พ่อเงินแท้เลยเป็นปูสุกก็ปูถูกแท้เลย แล้วดอกนี้สมบูรณ์ไม่หัก นี่ ถ้าเป็นไม้ไผ่ถักเชือกลงรักเป็นของใคร มันอีกเรื่องหนึ่งอ่ะมันต้องเห็นของอะครับแต่ถ้าแบบเนี้ยตะกั่วแบบเนี้ยแฟนเพจผมต้องจำไว้เลยนะถ้าคุณเจอตะกั่วที่เป็นตะกั่วสีแบบเนี้ยสีเหมือนพระรัตนะเห็นไหมสีเหมือนพระที่คุณเรียกพระแก้บนอ่ะ
อืม
เนี่ยถ้าตะกั่วเนื้อสีแบบนี้คือตะกั่วที่เก่าจริงตะกั่วสมัยนี้ไม่มีทางทำให้เป็นเนื้อสีนี้ได้เพราะคงยังแค่ดำๆเลย
สองนาทีพี่พีราน
สองนาทีถ้ารายการนี้สุดท้ายนี่มันจะ
ถ้าเป็น
โอ้โห
อืม
นี่นี่คือปู่สุขแบบคุณไม่ต้องแคลงใจ ตะกั่วพ่อคงไม่เก่าเท่านี้นะ ผมจะบอกให้ มีตะกั่วยุคโบราณอย่างเดียวปู่เอี่ยมนะครับปู่สุขพ่อปานปู่ยิ้มพ่อโพคองหมาเน่าเท่านั้นที่จะได้เนื้อตะกั่วแบบตะกั่วแบบนี้
เปิดแรกมาเวลาเดินครับปูสุ มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
เวลาเดินแล้วนะครับ เวลาเดินไปแล้ว
ดอกเป็นแสนพี่คมสัน
โอ้โห ต้องบอกว่าเขาตีกันเป็นล้าน
ผมดูแล้วเก่ากว่าพอทบที่ผมมีครับ
อ่าต้องเก่ากว่าอยู่แล้วครับถ้าตะกรุดนะเป็นเนื้อนี้นะตะกั่วเป็นเนื้อนี้ต้องเก่ากว่าอยู่แล้ว
มาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่สามหมื่นบาทแล้วนะครับ เด่นด้านไหนครับดอกนี้
นี่
มาที่สามหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ตะกรุดปู่สุขต้องถามว่าเด่นด้านไหนเลย ถ้าไม่แน่จริงเขาไม่เขาไม่ตีกันเป็นล้าน นี่ฮะ
จบหลักแสนแน่ๆมาที่สามหมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ถ้าปู่สุขไม่เก่งกรมหลวงชุมพรไม่ฝากตัวเป็นศิษย์ นี่ โหดอกนี้ผมไม่กล้าดูนี่เหลือเวลาอีกห้าสิบเอ็ดวินาทีผมไม่กล้าดูตัวเลขเลยเพราะตัวเลขก็ไม่ขึ้น เท่าไหร่นะแบงค์
สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
คุณต้องจ่ายต่ำๆอ่ะต้องมีสองแสน จริง ถ้าตะกรุดปู่สุขสมบูรณ์แบบนี้นะเซียนเครื่องรางนะหรือที่คนรู้นะเขาจะไม่ขายของแท้หรอกเขาจะไม่ค่อยขายถ้าของแท้เนี่ยดูง่ายๆไปแล้วเขาตีราคาทะลุโลกไม่ง้อคนซื้อเพราะเครื่องรางไม่ได้มีเยอะ
มาที่สี่หมื่นบาทมาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับทุกอย่างจบที่ความเก่า
ของแท้ๆไม่ได้มีเยอะผมบอกเลย
มาที่สี่หมื่นสามพันบาทแล้ว
เครื่องรางผมบอกเสมอว่าถ้าเอาตังค์ผมได้เนี่ยต้องตัวจริง ดูฮะตะกั่วแบบนี้แฟนเพจผมจำไว้นะ ไปเจอเนื้อตะกั่วแบบนี้ในตะกรุดอะไร อย่าไปขายถูกนะ แล้วไปศึกษาลายถักไปศึกษาเอกลักษณ์การทำ เนี่ย
มาที่สี่หมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
เนื้อตะกั่วแบบนี้นะมีไม่ถึงไม่ไม่ถึงสิบหลวงพ่อในวงการแล้วทุกหลวงพ่อที่กล่าวแบบนี้หลักแสนหลักล้านหมด
มาที่สี่หมื่นหกพันห้าร้อยมาที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทที่พี่จัดผลครับ
โอ้ ย
อยู่ที่พี่จัดผลนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาทแล้ว
ผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือเพราะคิดว่าทุกคนคงรู้ประกันให้เป็นปู่สุขประกันแท้เก๋คืนเพิ่มให้สามหมื่นดอกนี้เท่าไหร่นะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทที่พี่จัดผลครับ
พี่ครูช่วยไปไหนเนี่ยดอกพลาดดอกนี้ได้ยังไง
โอ้โห
มีพี่นัทชิตอีกด้วยพี่กรณ์ไปไหน เหลือพี่ฉัตรพลที่เฝ้าเนี่ยในเวลาดึกนะแล้วก็ ครอบครองไปได้
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ฉัตรพลนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาท ราคาน่ารักครับแจ่มเลย
แบงค์เอ้ยเครือข้ามคืนนี้ โอ้พี่ชาติพลขอโอเคโอเคสามตัว
แท้แบบดูง่ายสบายใจ
เก๋คือว่าไปสามหมื่นดอกนี้ เนี่ยในมือเนี่ย เอาไปสี่พัน
เอาสี่พันครับในมือพี่โอ๊ต
เอาไปสี่พัน
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสี่พัน
เอาว่า รูปเหมือนสมเด็จโตองค์เดียวก็เกินแล้ว อ่ะรูปเหมือนสมเด็จโตนี่
เอาสี่พันครับพี่พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสี่พันนะครับ
เหรียญว่าอนง อันนี้เหรียญว่าสามปื้ม นี่
เอาสี่พันพี่ชุดนี้
พระตีกายเนื้อใบลาน เนี่ยนะหมอดินแบบนี้นะ มีพ่อเต๋
อืม
เนี่ยดินแบบนี้มีพ่อเต๋ ผมจะบอกให้อ่ะชุดนี้ นะครับ ไม่มีใครปิด ก็เก็บไว้ที่ผม อ่ะมา แล้วก็หาอะไรแบ่งปันแฟนเพจเท่าที่จะแบ่งปันได้